สวัสดีค่ะ พอดีจะทำอะไรอย่างหนึ่งให้ดูนะคะ พอดี เรารู้ทุกคนกำลังใช้ ATK Test กันตอนเราเหมือนกับเด็กนักเรียนต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็เราต้องมานั่งทำ ATK Test ทุกครั้ง <laughs> ที่จะก่อนจะไปสถานที่แห่งนั้น แม้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำอาจจะเป็นของที่โรงเรียนที่เขาจะสอนแล้วเขาอยากให้เราทำ ATK Test เราสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ทุกบริษัทเนี่ยที่เขาทำขึ้นมา ATK Test เนี่ยจะมีโอเคอย่างเงี้ย เล็กขึ้นหน่อยทีแรกมันจะยาวกว่านี้เยอะเลย นี่ก็เปลืองพลาสติก แล้วก็กระดาษ ในนี้เป็นพลาสติกนะคะ นี่คือพลาสติกไม่ได้ห่อกระดาษด้วย นี่ก็เปลืองพลาสติกอีก อันนี้ก็พลาสติกเปลืองอีก นี่ก็เปลืองพลาสติกอีก เนาะ <laughs> แล้วก็ทิ้งยังไงไม่มีให้เขียนเป็นอันตรายก็จริงเนาะ น้ำยาเนี่ยมันเป็นน้ำอันตราย เราก็ไม่รู้มันอันตรายจริงไหม เพราะเราไม่ได้ทดสอบ ถ้าเรามีเครื่องมือวิจัยเราจะวิจัยเลย เราก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ายังไม่ได้ทดสอบว่าคืออะไร เนาะ โอเค แล้วก็ตอนนี้นี่ของอีกบริษัทหนึ่ง อันนี้ก็เขาทำอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเลย ก็คือ นะคะ อยากจะให้ดูนิดนึง เนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็นกระเป๋า เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวแยกก่อน จะได้รู้ว่าคืออะไร นี่ของบริษัทนู้นเนาะ อันนี้ของบริษัทนี้ โอเค กระดาษเยอะมากเลย <laughs> กระดาษเยอะมากเลย เพราะว่าเราใช้บ่อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วไงคะ เราทำครั้งเดียวดูจากวิดีโอ YouTube แล้วก็เลยง่าย ก็เลยไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่ากระดาษนี้ก็เปลืองเปล่าๆ ก็ต้องทิ้ง เนาะเขาน่าจะทำข้อมูลแบบเขียนตรงนี้ว่าทำยังไงใช้ไง น่าจะเขียนบนกล่องไปเลย มันจะได้ง่ายกว่าเยอะเลย เนาะ อันนี้เราชอบตรงที่ว่าเขามีถุงนี้ให้ค่ะ ที่ว่าเป็น biohazard แต่เราทิ้งไปคนเก็บขยะเขาก็จะรู้ว่าเออ อันนี้เป็นสารอันตรายเนาะอะไรเงี้ย เราชอบตรงจุดนี้ อันนี้คือเราโอเค อาจจะไม่ค่อยชอบตรงที่ว่ามันมีถุงพลาสติกอีก แล้วก็น้ำยาแทนที่จะอย่างไอเนี่ยคนแยกออกมาอย่างนี้ แล้วก็มาเทอีกทีในนี้ แต่ว่าอันนี้เขาใส่มาเรียบร้อยให้แล้วอินน้ำยาอยู่ในนี้ถ้าทุกคนเห็นเห็นไหมคะนิ่งดอตตรงนี้ เราแค่แกะฟอยล์ออกแล้วหลังนั้นก็เราก็ เหมือนเดิม ไม้นี้ก็ยาวเกินไปเนาะ อันนี้ไม้สั้นก็ <laughs> สั้นพอดีเลย ใช้ได้พอดี แล้วก็นี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกับอันนู้นเนาะ แต่ที่อยากจะให้สังเกตดูอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวนะคะ โอเค เราแกะออกมาแล้วนะ เราก็เลยสังเกตดูดูสิคะ อันนี้ เราสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมทางบริษัท ไม่ทำขึ้นมาแค่เป็นใบกระดาษเปล่าๆ เห็นไหมคะ ข้างในเนี้ยมันจะมีใบอยู่ที่เราหยอดน้ำยานี้เข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ว่ามีขีดอันเดียวหรือ2ขีดถ้าเป็นโควิดใช่ไหมคะ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นพลาสติกแข็ง พลาสติกแข็งที่ cover ไว้ ป้องกันเราจะได้จับได้ แต่เราคิดในใจแล้วเนี่ย ถ้าเรา ถ้าบริษัทสามารถทำให้มันเป็นแบบ ไม่ต้องเปลืองพลาสติกมากขึ้น แค่นี้ก็พลาสติกย่อยสลายก็ยากแล้ว ทำไมไม่ทำให้แบบไอตัวครอบข้างนอกเนี่ยไม่ต้องมี เพราะว่าบริษัททุกอันก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะ เราก็รู้อยู่ตรงนี้ ถ้าเมืองไทยทำได้แบบนี้จะสุดยอดเลย แต่นี้เรารู้อยู่นี่มันไม่ได้มาจากเมืองไทย อันนี้ก็มาจากบริษัท ที่เนเธอร์แลนด์เนาะ เมืองไทยเราเก่งในการก๊อปปี้นี่นะเนาะ <laughs> ทำไมไม่ทำของเราขึ้นมาเองล่ะคะ มันก็จะได้ดี เราแค่สั่งน้ำยาแบบเนี้ย น้ำยาในข้างในนี้มาจากต่างประเทศก็พอ แล้วก็ที่เหลือเราก็ทำเองกันได้ เห็นไหมคะ แทนจะเป็นพลาสติกข้างนอกปอกนอก แล้วก็เอาไส้ข้างในทำขึ้นมา เราอาจจะไม่มีความรู้แต่เราให้ไอเดียเผื่อคุณสามารถไปทำได้ เนาะ แล้วก็ไม้อย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเมืองไทยก็น่าจะมีเนาะ แต่เรารู้ว่านี่มันมาจากต่างประเทศอีกที นะ ทุกอย่างก็มาจากต่างประเทศหมดเลย เราพึ่งเขาเยอะเลยเนาะ แต่ติดหนี้เขาด้วยเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่า ถ้าทำได้อย่างนี้จะได้ประหยัดไปเยอะ แล้วก็ เหมือนกับช่วยโลกไปด้วยเนาะ เพราะเราชอบ รีไซเคิล เราไม่ชอบเปลือง แล้วก็ไม่อยากให้โลกเรานี้มีแต่ พลาสติกเต็มไปหมด <laughs> ก็เลยในเมื่อเมืองไทยพยายามแบนพลาสติกก็ ช่วยๆกันดูหน่อยแล้วกันเนาะว่าถ้าเราสามารถช่วยลดโลกร้อน หมายว่าช่วยให้โลกเราเนี่ยไม่ได้มีแต่เต็มไปด้วยขยะ ลูกหลานเราโตมาจะได้ไม่ต้องมีแต่อุ๊ยโควิดมาเพราะเรายังทิ้งขยะเยอะอยู่เลย ยังไม่เห็นน้อยลงเลย เนาะทุกอย่างก็ พลาสติกหมดละ อันนี้เป็นกระดาษเราก็ น่าจะรีไซเคิลได้เนาะ โอเค แค่นี้ค่ะที่อยากจะแชร์ให้ดูเผื่อมีใครบริษัทไหนที่ว่าทำที่ดีกว่านี้ได้เยอะ ที่ดีกว่านี้ได้ แล้วก็ดีกว่านี้ได้ เนาะในการทดสอบ ATK Test ขอบคุณมากนะคะที่ฟัง